สวัสดีครับนะครับช่างอ้วนร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้มีคลิปแอมมานำเสนอนะครับ เป็นยี่ห้อ Value นะครับ ก็ของดีมีมาตรฐานมีใบ cer นะครับ มีใบ cer ด้วยนะครับ ย่านการวัดก็จะมีปุ่มปิดเปิดนะครับ วัดไฟกระแสสลับนะครับ เอ ซี ไฟ ดี ซี นะครับ วัด loop นะครับ วัด loop วัด capacitor นะครับ อันนี้วัดอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ แล้วก็วัดกระแสไฟนะครับ สี่ แอมป์ถึง สี่ร้อย แอมป์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาวัดไฟ เอ ซี ดูนะครับ อ่า ตั้งไปที่ เอ ซี นะครับ ตั้งผิด เดี๋ยวตั้งผิดนะ พังฮะสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ก็อันนี้วัดไฟกระแสตรงนะครับ ไฟกระแสตรงก็คือเป็นพวกถ่านพวกแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ครับ อันนี้ขอข้ามไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาวัดหลักๆก็คือนี่ครับ capacitor นะครับ ตอนนี้เราใช้ของยี่ห้อโมโนนะครับ capacitor ยี่ห้อ อันนี้คือที่ดูเป็น สิบเจ็ด ไมโครนะครับ อ่านี่ตั้งไปที่การวัด อ่า ตัวค่าตัวนี้นะครับ ที่วัดย่านวัดของ capacitor นะครับอ่าเห็นไหมขึ้น สิบเจ็ด ไมโครนะครับ สิบเจ็ด ไมโครนะครับเห็นไหมเกินด้วยนะครับ ก็แปลว่าโอเคครับ ก็ฝากตัวคลิปแอมยี่ห้อ Value ด้วยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ